ครับผมสวัสดีครับอีกแล้วครับวันนี้ออกตลาดอีกแล้วครับผมอ้ายวิทย์นะครับผมนี่ไปเจอกันอยู่ตลาดนัดนะครับผมวันนี้ ตลาดนัดบ้านห้วยจันทร์นะครับ พี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันครับผมเสียงรถกันหลายครับผมวันนี้โอ้ยวุ่นวายครับพี่น้องรถ เลียนไปเลียนมาบ้านติดถนนมั่งสิละครับบ้านอ้ายวิทย์ติดกับถนนนะครับผมเสียงรถเสียงล่าอุ้ยดังสนั่นหวั่นไหวนะครับวันนี้ออกตลาดครับผมบ้านห้วยจันทร์คือเก่านะครับผมวันนี้ ไปสองคนสามคนกับผู้น้อยทั้งในเป็นบ่ออกมานะครับเครียดครับตอนนี้ <laughs> การสิไปกับผมอ้ายวิทย์ กับพี่หญิงนะครับ ผมมื้อนี้นะครับ ผมคือที่สู่กันสองคนนะครับ ลูกบ่อยู่ไปโรงเรียนเมื่อจังใดก็ต้องซอยเจ้าของ <laughs> ซอยตัวเองนะครับวิจิวินที่เวียงก็ต้องดมยาเอานะครับ ผม ที่นี่ก็สิการเดินทางนะครับ ผมก็คือรถนี่นะครับผมฟอร์ดเรนเจอร์นี่แหละครับผมทำมาหากินอยู่ซุมือนี่กับเพิ่นนี่แหละครับมาหากินขั้นสีน้ำเงินนี่แหละนะครับ ผมจังไดก็จะเริ่มนะครับพี่น้องเดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมจะออกการเดินทางแล้วนะครับ ผมมื้อนี้นะครับ เริ่มที่บ่าย 2นะครับ ผมเพื่อจะทำการเดินทางไปตลาดนัดบางจันค้าขายนะครับเป็นสิครับชีวิตพ่อค้าแม่ขายนะครับพี่น้องไปออกเดินทางสู้ไหม
สู้
ไปสู้กันสองคนไป ขึ้นรถไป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  ครับผม หลังจากที่เราออกมาจากบ้านแล้วนะครับ ผมก็สิเดินทางอยู่ประมาณจัก เกือบ20 โลนะครับ ผม ตอนนี้ก็ เราก็ชมเส้นทางไปก่อนนะครับ ผมนั่นสิแหละครับ ผมพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผมชีวิตพ่อค้าแม่ขายนะครับ ผมก็ต้องออกนะครับในเวลาเราก็ต้องออกนะครับ ผมออกเดินทางไปนั่นสิละ ค้าขายนะครับ ผมวัดธรรมดากับลูกเต้ากับไปโรงเรียนนะครับ ผม โดยเฉพาะน้องเชียร์กับน้องชิวนะครับ ผมเป็นกาไปโรงเรียน นะครับ เข้ากับปล่อยคนไปก่อนเข้ากับสู่กันนะครับ ระหว่าง อ้ายวิทย์กับพี่หญิงนี่นะครับ ผมกระซอยกันทำมาหากินไป ชีวิตของพ่อค้าแม่ขาย นะครับ เป็น วิถีชีวิตของพ่อค้าเป็นวิถีชีวิตของครอบครัวของอ้ายวิทย์นะครับ ผมกะทำมาหากินกันแบบนี้ บางคนยังสิบ่เคยเห็นหรอกครับ ผมบางคนยังอาจจะผู้ติดตามไม่บ่รู้ว่าอ้ายวิทย์เฮ็ดหยังนะครับเป็นพ่อค้านะครับ ผมขายของนำตลาดเฮา นี่นะครับพี่น้อง ทำมาหากินกันไปนะครับ ผมอย่าลืมครับพี่น้องฝากกดติดตามช่องอ้ายวิทย์พี่หญิงน้ำในเด้อครับ ผมก็จะฝากป้าฝากทีมนะครับ ผมช่อง YouTube นะครับ ผม มีหยังกะ เข้ามาสอบถามกันได้ครับ ผมเกี่ยวการเฮ็ดครับกระต้มขนมเฮาแน่นะครับ ผมหรือว่าคลิปใดบ่ดีติชม รายการติชมคลิปผมได้นะครับ ผมเพราะว่าช่องผมมีทั้ง สาระมีทั้งความบันเทิงสนุกสนานร่วมอยู่ใน ช่องเดียวนะครับผมก็ ส่วนมากก็สิเล่นอยู่เฉพาะในครอบครัวตัวเองนะครับผมก็ ฝากเขาติดตามไปน้ำแน่นะครับผมแล้วก็ TikTok นะครับผมพี่น้องก็อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมขอฝากน้ำแน่ นะครับตอนนี้การเดินทางก็เดินทางไปเรื่อยๆนะครับผมห้องสุดท้ายไปเรื่อยๆการเดินทางของผม นะครับ เดี๋ยวจะมากับใกล้แล้วครับเดี๋ยวก็ถึงอำเภอเลยล่ะ อีกสักพักหนึ่งก็ถึงอำเภอแล้ว นะครับผมช่วงนี้ก็หนาวนะครับผมพี่น้องน้ำเช้าก็ระมัดระวังนะครับสุขภาพเจ้าของน้ำแม่
ยามเที่ยงมาที่อากาศร้อน
นะครับผม แมนครับเพราะช่วงตกบ่ายๆมาถึงฮ้อนนะครับผมฮ้อนแล้วบัดนี้อากาศเริ่มฮ้อนนะครับผมปัจจีคำๆมากแล้วเริ่มหนาวแล้วรักษาสุขภาพครับผมพี่น้อง เดี๋ยวจังหน่อยเขาจิตท้ายไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับผมการเดินทางของผมเนาะเดี๋ยวทางของอำเภอผมจิตท้ายเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ เดินทางมาถึง เสียอำเภอเลยนะครับผมถึง
ถึง
วงเวียนแล้วนะครับผมพี่น้องเนี่ยก็คืออำเภอขุนหาญนะครับ ทุกครั้งที่ออกไปค้าขายนะครับผมออกตลาดนะครับผม
ศาลปู่ตา
ครับผมต้องผ่านศาลเพิ่นนะครับผมยกมือไหว้นะครับตายายนะครับผม ทุกครั้งนะครับผมที่ออกตลาด ชุมผมก็ต้องพากันเดินทางผ่านอำเภอนะครับผมเพราะว่าบ้านห้วยจันทร์สำโรงเกียรติจริงๆครับผมบางทีก็ต้องเรียนผ่านอำเภอบางทีก็เขาไปซื้อของ นะครับผมนี่คือ ชมความ หน่อยหรือใหญ่กับเบิ้งแล้วนะครับผมอำเภอขุนหาญเฮานะครับพี่น้อง คือเห็นนี่แหละครับผม อันนี้ก็จะซายนะครับรถแมคโครทั้งหน้าครับ กับอำเภอขุนหาญกับโรงเรียนนี่หลายหม่องนะครับผม3หม่อง4หม่องเลยนะครับพี่น้อง หลายแห่งนะครับโรงเรียน เยอะมากนะครับผมอำเภอขุนหาญของเรานะครับผมเดี๋ยวจะหาทาง ออกสายนะครับ จะได้ แซงคน
ตันรถนั้นอยู่เนี่ย
ครับผมติดรถ
ปิกอัพข้างหน้าด้วย
ไมโครนำนะครับ ก็เป็นประจำในการเดินทางนะครับพี่น้องทั้งเทียกับรถหลายทั้งเทียกับรถหน่อยแล้วแต่มือนะครับผม เพราะว่า มันบ่มีแต่เฮาเดินทางนะครับผู้อื่นก็จะมาเดินทางมานำนะครับ การเดินทาง ก็มักอยู่แล้วนะครับผมในการขับรถขับลากเป็นเรื่องธรรมดาในการ ขอแซงคนไปก่อน ครับผมนี่ละอำเภอขุนหาญนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาก็สิลองซื้อของก่อนนะครับ ซื้อของใส่ ในร้านเขาลงขายเนี่ยครับเพราะว่า บางชิ้นบางอันมันก็เหมือนเขาก็ต้องซื้อเสริมใส่ร้านเขานะครับพี่น้องไอ้วิทย์ก็ สิจอดให้พี่หญิงเราลงหาซื้อซะก่อนนะครับผมก็ตอนนี้ก็ ไปสองกว่าแหละกระทันอยู่หรอกครับเพราะว่าถ้ามันมีที่ประจำของเขานะครับ ที่ประจำที่ขายของเราอยู่แล้วนะครับมันกับพวกเป็นอย่างนะครับเดี๋ยวหาทางชิดสายก่อน แป๊บนึง สิได้อยู่ เอานะครับพี่น้องขออนุญาตลงซื้อของก่อนครับเดี๋ยวค่อยถ่ายต่อ ครับ หลังจากที่เอาให้พี่หญิงลงซื้อของแล้วครับผมก็ออกเดินทางต่อ นะครับเพื่อจะ มุ่งหน้าสู่ตลาดนัดนะครับผมไปเรื่อยๆนี่นะครับพี่น้อง มันก็ต้องออกจากหมู่บ้านนะครับไปขายของของอ้ายวิทย์กับพี่หญิงนี่ก็เราก็ต้องขี่รถออกจากหมู่บ้าน นะครับผมไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ นะครับ จากนี้ไปก็อยู่ประมาณสัก10 โลนะครับ อาจจะ10 โลอาจจะถึงนะครับ ค่าน้ำมันก็ น่าจะได้เป็น100 200นะครับผมไปกลับน่าจะได้อยู่200 บาทนะครับ เป็นจังไดนะครับพี่น้องการเดินทางค้าขายเขาก็ต้องไปขายในพวกที่ ชนบทนะครับผมที่เพิ่นสามารถบ่สามารถออกมาซื้อได้นะครับผมก็คือที่ห่างไกลนะครับผมก็เรื่อยๆนะครับผม แต่ยังสี่แหละครับหลังจากที่เขาลงซื้อของแล้วออกมาเขาผ่านบ้านนั่นแน่บ้านนี้แน่นะครับ มันก็ดีแต่ว่า ชนบทกับเขาภาคอีสานเขานี่ ข้างทางนี่มันมีวิวนะครับพี่น้องมัน เป็นการขับรถที่แบบม่วนนะครับผม นะครับสนุกสนานไปนั่นะครับผมก็ว่าเข้ากันในค้าขายบอกนะครับทางการมาชมวิวใส่ขวามีตรงให้ตรงหน้า นะครับผมกับบรรยากาศโอ้ยสุดยอดครับพี่น้องสิบ เยี่ยมเลยนะครับ เข้ากับไปเรื่อยๆนะครับก็ได้รีบนะครับเพราะว่าเขามี ตลาดเขาอยู่แล้วนะครับผม
ที่ประจำ
แมนเขามีที่ประจำของเขาอยู่แล้วนะครับพี่น้อง
แต่ถ้าไปว่ามีที่ประจำเนี่ยก็คือต้องไปไว้เลย
ครับ แต่ส่วนมากอะผู้ใดบ่มีที่ประจำก็ต้องไปไว้นะครับ แต่เขาเนี่ยมีที่ประจำนะครับเขาก็ ถือว่าบ่เป็นหยัง นะครับผมเข้าไปก็ขี่รถเข้าไปโหลดนะ ก็ง่ายๆนะครับพี่น้องผมว่า เอาเดี๋ยวเขาไปใกล้ๆอีกนะครับผมเดี๋ยวถึงตลาดนะครับ กสิท้ายช่วงนี้ละใกล้แล้วครับผมใกล้แล้วใกล้จะถึงตลาดแล้วครับผม ครับผมมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆใกล้แล้วครับผม ใกล้จะถึงตลาดแล้วตอนนี้ ก็ผ่านหลายบ้านนะครับพี่น้อง ก็เป็นจังซี่ประจำแหละที่วิทย์ผ่านมาอยู่นี่หลายปีแล้วนะครับถนนเส้นนี้ เที่ยวอยู่จังซี่นะครับรถ มัดหวดนะครับผม แต่ว่า ตั้งแต่ก่อนนะครับผมทางก็จะเป็นจังซี่ดอกครับผม ทางขี่ไล่ก็หนีหลายนะครับแต่นี่แค่แดงนะครับผม การไปใส่มาใส่กับการเดินทางกับดีนะครับผมสะดวก ผมมักเลยครับพี่น้องการเดินทางไกลๆนะครับผมมักเบื้องทางนะครับการเบื้องข้างทาง เขียวชอุ่มนะครับผมภาคอีสานเท่านี้ฝนยังมีตกอยู่นะครับผมมันก็เลย เดี๋ยวเบื้องยังชอุ่มอยู่นะครับผมตามปกตินี่แถวนี้ก็แต่ที่ผมเคยเที่ยวมาหลายปีนี่ก็ แห้งอยู่คือกันนะครับแต่ว่าปีนี้หนาวฝนก็ยังตกอยู่ นะครับผม จังซี่ล่ะเรื่อยๆนะครับผม ครับผมหลังจากเฮาที่เดินทางมาไกลเติบนะครับ ผมตอนนี้ก็ ใกล้ถึงตลาดแล้วสิถึงเลยนะครับ ผมขี่ไปนะครับผ่านป่าไปหน่อยนึงก็ถึงนะครับ ผมทางซ้ายมือ นะครับก็ถือว่าไกลเติบอยู่ครับ หลังจากที่เฮาเดินทางมานะครับ ผม ขนาด น้องเชียร์ครับน้องชิวนะครับแล้วก็ใบชานะครับ ผมกับพากันจนรับหมดแล้วครับ ผมโซ่หอดตลาด นะครับ ผมนะครับป่าสองฝั่งทางนะครับ มันเย็นมันลมลื่นดีนะครับ ผมเพราะว่าห้วยจันทน์นะครับคุณจะมี แหล่งท่องเที่ยวของเพิ่นนะครับฝนก็ตกดีนะครับ ผมห้วยจันทน์นี่ครับหมู่บ้านนี่นะครับ แล้วก็คนก็ซื้อของดี เพราะว่า แถวนี้นะครับ ผมเศรษฐกิจของเพิ่นก็คือนะครับ ผมก็คือขายยางนะครับ ผมเห็นไหมครับนี่ ข้างหน้าแต่เพิ่นก็เอายางไปขายนะครับนี่ใส่หล่อใส่ยางขายนะครับ ผมเพิ่นก็ได้เงินมา เฮาก็ใครแน่ตลาดก็อยู่ไกลปุ๊บกับพ่อได้ จับจ่ายใส่สอยนะครับ ผมเพิ่นก็มาซื้อเฮานะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ สิถึงตลาดแล้วนะครับ เลี้ยวซ้ายถึงตลาดนะครับ จังไดนะครับพี่น้องหลังจากจบคลิปนี้นะครับ ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะครับ ผม เพื่อเป็นกำลังใจให้วิทย์นำแน่นะครับ ผมนี่ก็ถึงตลาดแล้วทั้งสายมือนะครับ ผม บางคนผู้ใดมาไวก็ สิละครับพี่น้องผู้คนมาไวนะครับ ผู้เฮาซาก็ต้องคอยไป นะครับ ผม เป็นเรื่องประจำ เป็นการ ตัวง่ายๆนะครับ ผมมันก็เป็นจังซี่แหละเนาะ เรื่อยๆนั่นแหละ นะครับ ผมเบิ่งตลาดครับพี่น้องเต็ม เยอะแยะเลยนะครับ เป็นพร้อมแล้วนะครับ เหลือแต่ผมนะครับหมดนี้ก็สิมาซ่าเนี่ย นะครับ ผมกับว่าเป็นหยังนะครับ ผมก็ได้อยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ไอวิทย์กับพี่หญิงน้ำแน่นะครับ ผมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำแน่ มาถึงแล้วนะครับ ผม ถึงตลาดแล้วนะครับ ผมช่องว่างข้างหน้าเป็นของผมนะครับพี่น้อง
หมาหมายัง บักมันนอนกลางทาง
หมาก็ขอนทางไปงานอยู่นี่แหละบอกไม่ยังครับเป็นดอกแล้วนะครับ โอเคนะครับ พี่น้องนะครับ ผม สองทางไปดินะครับ ผมเพิ่นก็เต็มแล้วนะครับ ผม จังใดก็หันหน้ามาหาวิทย์ก่อนนะครับ ผม
อย่างของนี้เว้ย
วิทย์กับศิลาพี่น้องเฮานะครับ ผม สำหรับวันนี้นะครับ พี่น้องวิทย์กับพี่หญิงนะครับ ผมต้อง จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ผมจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไอวิทย์พี่หญิงน้ำแน่นะครับ ผมแล้วก็อย่าลืมเบิ่งคลิปสนุกสนานคลิปบันเทิงคลิปมีห้าของไอวิทย์น้ำแน่นะครับ ผมจังใดก็นะครับ ผมอย่าลืมนะครับ ผมช่องน้อยๆช่องนี้ไอวิทย์พี่หญิงนะครับ ผมสำหรับวันนี้คลิปหน้าพบกันไง สวัสดีครับ